สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวแม่สาวนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงนะครับ หมูล้วน นะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงลูกชิ้น นะครับ กระเทียมเจียวเน้นๆนะครับ ชิมนะครับ หมูเรียง อร่อยครับ อร่อยครับ น้ำซุปออกเค็มๆไม่รสจัดเกินครับ เข้มข้นดีครับ ลูกชิ้น6ลูกโอ้โห เมื่อวานผมไปกินนี่มาอร่อยมากครับ อร่อยมากครับไปกินได้นะครับกับร้าน หมี่เจ้าสมุทรครับไปลองกินได้อร่อยมากครับ เมื่อวานผมก็ไปกินมาอร่อยครับ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวจีนนะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไทย นี่ครับก๋วยเตี๋ยวไทย เมื่อวานผมกินก๋วยเตี๋ยวจีนวันนี้ผมกลับมากินไทยกินแบบไทยครับ เมื่อวานผมกินบะหมี่จีนนะครับวันนี้ผมกินบะหมี่ไทย
เอาน้ำซุปไหม
อ๋อครับ
น้ำแดงน้ำขาว
น้ำแดงครับ หลานชายกินก็เกินแล้วนะดูนะโอ้
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับอร่อย
แม่ไม่เคยพามากินนะ
ครับ หมูเรียงที่นี่เขาหมักเนื้อหมูนุ่มมากครับ
เฝ้าสวนเลยทำวันเนี้ย ชาวสวนเหรอฮะ ครับ
ครับ มาต่อจานที่สองครับ โอ้
กินเยอะอ่ะ
<laughs> นี่ครับ จานแรกใหญ่กว่าครับ จานสองเล็กหน่อยครับ
แหมมีการลงโทรศัพท์ด้วยนะ ไม่ธรรมดาอวดใครอวดแม่เหรอ
ลง YouTube ครับ
ฮะ
เดี๋ยวลง YouTube ครับ
โอ้โห เก่งนี่นะ
สุดยอดแล้วครับ
ไม่ต้องบอกว่าเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากไม่ใช่แค่เติมเกลือ
ไม่ต้องเติมหรอกครับ
ฮะ
ต่อปลาดีครับ
เหรอ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
พริกพัดก็ไม่ใส่ หวาน น้ำรวมไปนะ ขนาดไม่เติมยังร้องว่าอร่อยอ่ะ
ครับ
อ๋อลงยูทูบ เดี๋ยวคนจะไปเปิดดู
ครับ โม้อยู่คนเดียวนะครับ
เขาเก่งนี่นะบอกเขาเก่งนั่นไรน่ะ โมไม่ได้เก่นะ
ครับ ครับ
ไม่ทำได้เราทำยังทำไม่เป็นเลย ก็จะไปรู้ยังไงคนโตต้องรู้เพราะเราอยู่ว่าหมอผ่าตัด
เออเอาแห้งนะ
เลยบอดเลยข้าง
แห้งนะ
ห้าม ห้ามทำ
เลยตาบอดไปข้าง
คนอะไรเป็นทหารแค่คนเดียว